ก็เพราะความจนบ่อนุญาตให้เราอ่อนแอ และความพ่ายแพ้คงบ่ได้แปล ว่าต้องมองมนหมอลำเสียงแคนเสียงพิณเป็นมิตรจน มาก้าวพ้นทางเดินกันดารบ่ลืมให้เกียรติความจน ยังเว้าลาวน้ำกันผู้ชม มาจากไทยบ้านเดียวกัน
อ่า
เอาขอเสียงหน่อย
ผ่านไป
ผู้ใดเราเอาชุดไปให้เราแต่งแน่โอสิ
ใช่ละ
ใช่
เอานางงามได้นี่ลูกนางงามได้
โอ้
เอามาฝากเขาว่าให้ใส่ตู้เบิ้งนะกันนะ
นี่
มันบ่มันบ่แม่
มึงมานี่ดูอีสาม
จักผีหวยผีบึงตัวใดโดนใจให้ใส่เนาะล่ะเอ้ย
เออ
ใส่ตู้เขาเบิ้ง
ไม่ใช่
มันเล่นอยู่ใกล้หนองน้ำ
กูเห็นใส่อย่างงี้กูมีเรื่องเล่า
ก็หู
เรื่องเล่าเอาฟังเรื่องเล่าเยี่ยมอดว่ายังไง
กูพาเมียกูไปเที่ยวพัทยา
เออ
บอกว่าอยากใส่ทูพีชไปล่ะ กูก็เลยไปซื้อมาให้ใส่ก็บอกเถาเอ้ยไปเข้าห้องน้ำไปเปลี่ยนทูพีชมาด้วยแบบนี้แหละ
สิพาสิพาลงเหรียญทะเล
เออไอหมูสายหน่อยๆอยู่ทางหลังนั่นน่ะ
เออฟังไว้อุ๋งอิงฟังไว้
เออพอจะไปเปลี่ยนมากันนั่นแหละอีแม่เอ้ยกูวิ่งรถเกือบไม่ทัน
ทำไมเหรอ
มันเอาทางหลังมาไว้ทางหน้า
ล่อง
มา
ล่องโพธาแบบเซ็กซี่เบิ่งยก
เซ็กซี่
แบบไหน
แขน
คิดว่าตัวเองสวยที่สุดเออคิด
ยกแขนมาได้
เอาขึ้นข้างหน้า
คิดว่าตัวเองสวยที่สุดนะ
ยกแขน
หนึ่งสอง
ยกแขน ยก
อันนี้ด้วยเนี่ย ต่อไปนี่กูจะไม่กินถั่วต้มอีกสักที
นี่บ่ อันเขาเจ้าเป็นน้ำหาน้ำเบิงอยู่นี่
อะไร
หมูเด้ง
เอาลองเด้งเบิ่งดูมันเป็นยังไง
ตอนนี้มีน้องใหม่ออกแล้วเห็นบอกว่าตอนนี้กำลังมาแรงอยู่ศรีสะเกษ
เอียงพ่อ
อะไร
อ่าหมูอะไรนะ
หมูกระทะ
โอ้ยเนาะ
มุดว่างป่ะ
ไม่เป็นเป็นเป็นพันธุ์เดียวกันนั่นแหละเพิ่งเพิ่งออกเพิ่งคลอด
เออ
แต่ว่านี่เพิ่งคลอดใหม่สดๆเลยจากเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่
เอา
เขาบอกไว้ว่าให้เอา
อันนี้แม่ไม่ได้เลย
เขาบอกไว้ว่าให้เอาผ้าอนามัยมาใส่มานะ
อันนี้มันเป็นหมูเด้งนี่มันเป็นหมูเด้ง
ตอนนี้อุ้งอิง
ออกแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวอุ้งอิงออก
อุ้งอิง
ออกแล้ว
กูดูหนามึงด้วย
เดี๋ยวให้ถามเนี่ย
อะ
มึงออกมาหรือมึงอาบน้ำไป
ไม่เคยอาบ
มันอาบพอใด
เป็นยัง
เดี๋ยวนี้ตั้งแต่เจอฝนที่กทมเป็นอะไรนะ
ไม่สบาย
มันแล้วก็ไม่ได้แสดงเมื่อวานก็ไม่ได้แสดงเพราะว่าเป็นเพราะอะไรนะ
เออใช่ใช่
ไม่สบาย
เหนื่อยไหม
เหนื่อย
แล้วมันตอแตก
มันน้อยแท้
เออคือตลกอันสังทองสีใสผู้ตายไปแล้วเนาะ
บ้าที่
ตายไป
เอ็ดดี้ผีน่ารัก
เอามันคือกัน
มันน้ำกันแต่ก้อนนั่นน่ะ
จะน้อยก็ตายน้ำกัน
แน่กูข้องใจอย่างหนึ่ง
อยาก
ตั้งแต่มึงเกิดจากท้องพ่อท้องแม่มึงพ่อกับแม่เคยหยอกสักทีไหม
หยอกแค่เดียว
หยอกเธอเดียว
แค่ที่สองแม่กูตาย
อุ้ย กูกูไม่กล้าหยอกมึงเลยไอ้ยาว
เออ
เป็นยังไงมึงยืนเป็นอนุสาวรีย์เลยนะมึงนี่
เอา
เป็นคนที่อารมณ์ดีที่สุดในบรรดาทีมงาน
อ่า
มันซื้ออย่างก่อน
ไอ้ยาว
ซื้ออย่างจะได้มาสั่นเลย
เนี่ย ชื่อเขา
ซื้ออย่างจะได้มาสั่น
สั่นกินแมงบ่ สมน้ำหนามึงไปหาว่ามัน
เออ
เห็นว่ามันเป็นคนอย่างนี้มันเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ
เป็นมหาเศรษฐีป่ะ
ไม่ใช่มหาเศรษฐีทำธุรกิจทั่วไป
แล้วเขาทำธุรกิจอะไร
นี่แหละเจ้าของร้านขนมครก
รู้จักแล้วรู้จักแล้ว
นี่นะ นะ
รู้จักแล้ว
เนี่ย
เออเจะเรียนซะ
ไม่ต้องพูด
เอาคือว่าเป็นเจ้าของร้านขนมครก
เออ ลงไปอย่างเงี้ย
ไม่ยัง
โอ้ลงไปหาผัว
ว่าซื้อว่าเจ้าไหนก็ว่า
ซื้อ
แล้วแล้ว
ฮะ
ไอแมน
มุกกูก็ค้างฟ้าอยู่
ไอ้แมน
ไอ้แม่น
เออ ครับ เลขของตัวไหนแมนเลขของตัวไหน
มัก เรียกว่าตัวไหน ห้าหก ห้าหกไปมันจะออกศูนย์สอง
กูเหมือนติดลอยกันบอกแม่นนี่เลย
หันไปพ้นหันไปพ้นเออบ้าอุ้ยใส่เสียโจยมนิน
เออ
ว่า
เรามีไม้มาพร้อมด้วยนะพ่อ
แอบ เอาลองถามดูว่าโจคนไหนเอาโจคนไหน
โจคนไหนโจคนไหนเอาพี่น้องมึง มึงสิแยกแปลงพูดเพื่อ
เออ
อะ
ฮะ ยายแหลม
แอม
ยายแหลมข้างใครจะซะเหลือเกิน
ไอแอมไอแอม
นี่
แอมมันมีแอม
เสือเอาไหย่างไม่ได้พี่น้องพ่อใส่ไปบ่ได้พ่อสองนาทีฉีกข้อตัดแขนออกเกียงเอาหักเลย
เอา
ไอแอม
หาข้าวหาข้าวไอแอม
ไอ้ไอ้แอมไอ้ไอ้หายใจน้องไส้เจ้าได้ไอ้
เออ
น้องชายจะไหนมาบ้านมาอยู่น้ำกันมันผูกเสี่ยวกันแล้ว
เออ
เออ
ไอแอม
ไอ้จังได้จะเออแล้วปูอยู่
ไอแอมมาเลย
พี่ทองบอกออกเนาะ
บ่พอแหลมเราถือกันดีดีแต่จังสิ
มากตัวมากคนแนวนี่ตัว
เออ
เออ
ไปยังค่อยมากมาที่
เรื่องไหน
มันพ่อบันกัน
เอาเจ้าบ่มาคือยังมายินหนุ่ยบ่พ่อ
เอามึงบอกไปหาแม่มึงสิ
ไปอยู่ทางนี้
ไม่ได้เกี่ยวกันเลย
เอาเบอร์ได้ไหนเอาเอาแอมจะร้องก่อนใช่ไหมลูก
ผู้เจ้าได้ยังกินทั่วสู้ข่อยเลย หลานเป็นผู้ชายคนนี้
กินพร้อมอยู่ใส่กินพร้อมคือแซ่บแท้
เอาก็ที่พูด
ถามหาแต่เรากินแล้วคน
อีกไม่กี่เสียงเพลงนะครับอีกไม่กี่เสียงเพลงเดี๋ยวคณะกรรมการก็จะขึ้นเปิดงานแล้ว
ครับ
เอาลิงแกจะห้องแมวบ้าน
มันนี่ตะเว้นมาคืนมาเลิกในห้อง
เออจะพาพ่อคุณอยู่
เราสิขออนุญาตพี่น้องนะครับช่วงประมาณ ตีสี่ประมาณตีสี่เสียเก็บสิ่งของลงน้ำจ้าเพราะว่า ปีนี้ยากอีดีพี่น้องเก็บสิ่งเก็บของมาดีทาฮอด เลือกพร้อมหลังหมอลำนี่คือสิบได้เล่นใช่หรอ
เพื่อนเพื่อนแต่ไก่
แหม
โอ้ขอนั่งง่ายๆเออ
มืออื่นพวกเขาเลยยึดสงขาว่าไอ้
เออ จะพาพ่อไปเล่นงานลูกระเบิดทุหัน
ไม่รับกับลบจะลูกระเบิด
ออกแอบเรื่องอะไรแสงทองเพชรบ้านแพง
ไม่ยัง
เมื่อมองฟ้ามนคิดถึงอุบล บ้านแฟน ไม่พบแม่ตาซ่อนเล็นบ่เห็นหน้าแฟนมาแล้วตั้งโดน คิดฮอดทุ่มหัว แม่พุ่มดอกบัวเมืองอุบลไกลควันอ่อน บ่าวยโส เมืองดอกบัว
เมื่อมองฟ้าหม่นคิดถึงอุบลบ้านแฟน
ผลงานของอาจารย์
เดือและหาดสวนยา ร่องเรือล่องมนชมพูเหลือง ตอนพาเธอเที่ยวแทนหางแต้มของเจียมเขื่อนสิรินธร เคยได้พาควันอ่อนดูของสีปูนชมมนสี คราม มือมองฟ้ามนคิดถึงผู้บนยิ่งเหลือ จนพ้นพรรษาแข่งเรือ บ่เห็นหน้าแฟนที่แสนว่า ไกล กลับมายโส มานั่งโศกา อยู่นา เมื่อมองเมฆฟ้าสีมนคนครามคิดถึงชมงาม เมืองดอกบัว
สุดยอด สะออนบักลองอยู่หน้าเวทีกับพ่อครับ
งาม
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณอาจารย์นักดนตรีค่ะ
เพลงนี้ผู้ชายเขาก็ร้องเหมือนกันได้นางเนาะ
แมนค่ะของพี่มนต์แคน
เออผู้ชายเขาจะร้องว่าเมื่อมองฟ้าหมุนเมื่อมนฟ้ามองกัน
โอ้
โอ๊ย
ขอบคุณค่ะ
คนละอันกันได้เลยออมแอมเพชร
เขาลองแท็กซี่
มันละวางไหนสอน
เมื่อมองฟ้า
คนละเพลง
คือมันเป็นคือ
เฮ้ย
เป็นเนี่ย
บอกพ่อมันไปลองด้วย
คนละอย่างกันเลยเนาะ
ปีนี้นะครับระบบไฟแสงสีเสียงเวที
จ้า
อืม
ชุดการแสดงทุกชุดเราเปลี่ยนใหม่หมด
อ่า
เปลี่ยน
นะครับปีนี้
หัวหน้าว่า
อืม
สิเปลี่ยนตลกไปกันไล่ซุ้มเก่าออก
เออ
แมงแต่ซุ้มเถ่าๆไล่ออก
บ่ได้ไล่ดอกบ่
ดีแล้ว
ปีนี้ขอบคุณนะครับเครื่องเสียงถือว่ามีแบนของสาวน้อยเท่านั้นที่ใส่นะครับเป็นสาวน้อยเพชรบ้านแพงและสาว
ได้ไล่ดอก
อ่า
น้อยลำเพลินโชว์
สองอัน
ใส่เบสของอาจารย์ช้าง
โอ
ช้างออดิโอช้างซิสเต็มนะครับถือว่าเป็นสองวง
้ จ้ะ
ภายใต้การบริหารของบอสโจนะครับแล้วก็ใส่เสียงกลางแหลมเนี่ยของ
เจ้
เอ่ออเมเจอร์
อ๋อ
ของเฮียสง
ของคอย
อาจารย์อาจารย์ช้างนี่เป็นเจ้าของแบรนด์
เจ้าของรถแห่เจ้าของแบรนด์ด้วย
เจ้าของแบรนด์
และก็ตู้ชุดนี้นะครับพี่น้องที่บอกให้ฟังเนี่ยคือ เอฟ ซี ทั้งรับไปมา